ประเทศไทยมีชื่อเสียงเรื่องการส่งออกข้าวมานานค่ะ แต่ในระยะหลังๆนี้เราก็สูญเสียแชมป์ไปในหลายปีนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของคุณภาพหรือว่าเรื่องราคาแล้ว เรื่องของโลกร้อนก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรไทยไม่ลดลงเลย แล้วความยั่งยืนของอุตสาหกรรมข้าวของไทยจะเริ่มขึ้นได้อย่างไร คิดยกกำลังสองเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ อาจารย์คะดูเหมือนข้าวเนี่ยจะเป็นพืชที่ตอนนี้ทั่วโลกกังวลว่ายิ่งผลิตมากโลกก็ยิ่งร้อน แต่ว่าถ้าจะกีดกันมากๆเนี่ยเกษตรกรก็อาจจะไปไม่รอดนะคะอาจารย์
จึงเจอโจทย์ที่สำคัญนะครับพอภูมิอากาศเปลี่ยนนะครับการผลิตข้าวก็ป่วนครับและการป่วนนี้แน่นอนว่าประเทศไทยในฐานะผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ประเทศหนึ่งของโลกก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้รับผลกระทบนี้ครับ
ทีนี้ตรงไหนที่เป็นพื้นที่การผลิตข้าวที่พอจะเป็นตัวอย่างถึงผลกระทบนี้ได้คะอาจารย์
ประเทศผลิตข้าวในโลกมีมากมายนะครับแต่เอาใกล้ๆที่คนไทยรู้จักนะครับและคนไทยอาจจะชื่นชมอยู่บ้างก็คือญี่ปุ่นซึ่งผลิตข้าวยังใช้แบบประณีตอยู่ญี่ปุ่นมีข้าวพันธุ์ดีนะครับที่เชื่อกันว่าเป็นข้าวพันธุ์ดีที่สุดของญี่ปุ่นที่เรียกว่าพันธุ์โคชิฮิการินะครับซึ่งผลิตที่จังหวัดนีงาตะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปี
ค่ะ
2567 คือปีนี้ก็คือจังหวัดนีงาตะนะครับผลิตข้าวพันธุ์นี้นะครับมีปัญหาและเนื่องจากปัญหาโลกร้อนโลกรวนนะครับทำให้ข้าวแตกนะครับแล้วก็รสชาติไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือกระทบทั้งปริมาณและคุณภาพคือตัวรสชาติของข้าวด้วยในปีก่อนหน้านี้นะครับอินโดนีเซียและบางประเทศประสบปัญหาผลิตข้าวเช่นเดียวกันจากภาวะโลกร้อนโลกรวนนะครับซึ่งเป็นโอกาสของประเทศไทยซึ่งปีที่แล้วเรียกว่าโชคดีจึงส่งออกไปทดแทนได้แต่ใครจะไปรู้ครับว่าปีไหนเราจะเจอหางเลขและโชคร้ายบ้างครับ
เท่ากับว่าภาคการเกษตรเองจะต้องหาวิธีการที่มันเหมาะสมกับโลกรวนใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับและตอนนี้นะครับแนวคิดสำคัญของภาคเกษตรนะครับที่จะอยู่ได้ในยุคโลกรวนก็คือเกษตรเท่าทันภูมิอากาศครับซึ่งเป็นแนวคิดที่องค์การอาหารสากลนะครับ FAO ชูขึ้นมาว่าต้องมีลักษณะ 3 อย่าง อย่างแรกต้องสามารถเพิ่มผลผลิตได้
ค่ะ
แม้ว่าเกิดโลกรวนนะครับต้องสามารถผลิตได้เพิ่มขึ้น
โอ้
ในเวลาเดียวกันไม่มีความเสี่ยงจากภูมิอากาศจะแล้งจะร้อนจะท่วมอยู่ได้นะครับและในเวลาเดียวกันต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้ต้องการการบริหารจัดการมากมายทั้งการจัดการดินจัดการน้ำและก็หาพันธุ์ใหม่ๆนะครับที่เหมาะกับอากาศใหม่ๆและทั้งหมดนี้นะครับจะต้องช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามีความพยายามจะเปลี่ยนวิกฤตของภาคเกษตรให้เป็นโอกาสใหม่ๆให้ได้ครับ
ค่ะแสดงว่าภูมิปัญญา อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับปัญหาโลกรวนในการผลิตข้าวหรือเปล่าคะอาจารย์
ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบเดิมๆอาจจะพอมีประโยชน์นะครับแต่ถ้าโลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วภูมิปัญญาที่มีอยู่เดิมอาจจะปรับไม่ทัน ที่ผ่านมานะครับเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาของไทยก็มีการปรับตัวมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับอาจารย์นิพนธ์ภูพงศกรนะครับผู้เป็นผู้ศึกษาวิจัยในเรื่องนี้ก็ได้พูดถึงปัญหานะครับแล้วก็การปรับตัวของชาวนาไทยพบว่ามีการปรับตัวโดยชาวนาเองอย่างน้อยสัก4แบบครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือกระจายการผลิตคือไม่ปลูกข้าวอย่างเดียวเพราะมันเสี่ยงเกินไป
ค่ะ
นะครับก็ไปปลูกพืชแบบอื่นผสมผสานไปด้วยนะครับอย่างที่2ก็คือปรับปฏิทินเพาะปลูกนะครับก็คือจะปลูกเมื่อไหร่จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ต้องดูพยากรณ์อากาศดีๆซึ่งก็มีการทดลองที่สุพรรณบุรีนะครับพบว่าถ้ามีการปลูกให้เหมาะสมกับภูมิอากาศเก็บเกี่ยวให้ถูกเวลา
ค่ะ
จะผลิตข้าวนะครับได้เกินกว่า1 ตันต่อไร่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ดูตาม้าตาเรือคือดูดินฟ้าอากาศดีๆนะครับก็อาจจะเจอข้าวไปออกดอกในช่วงที่ร้อนจัดแล้วก็เสียหายหรือไปปลูกในช่วงที่ร้อนจัดแล้วก็ข้าวไม่โต
โอ้ ค่ะ ค่ะ
หรือไปปลูกในช่วงที่ฝนตกหนักและสุดท้ายเจอน้ำท่วมทั้งหมดนี้ก็ทำให้ผลผลิตตกต่ำน้อยกว่า1 ตันเพราะฉะนั้นเกษตรกรพอปรับตัวอยู่นะครับด้วยภูมิปัญญาโบราณก็มีและตลอดจนด้วยการดูพยากรณ์อากาศสมัยใหม่อย่างที่3คือเกษตรกรปรับตัวจากการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
โดยเฉพาะเริ่มใช้การส่งน้ำทางท่อหรือน้ำหยดกันบ้างแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าภาคเกษตรเสี่ยงมากเกินไปก็ต้องทำงานอีกงานหนึ่งด้วยคือหารายได้นอกภาคเกษตรด้วยอาจจะไปทำงานคนเดียวหรือใช้คนในครอบครัวไปทำงานเป็นแรงงาน
ค่ะ
ซึ่งการปรับตัวแบบนี้ก็เกิดขึ้นมานานแล้วแต่ลำพังเกษตรกรปรับตัวอย่างเดียวเห็นจะไม่เพียงพอกับโลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ รัฐเองก็พยายามจะพูดว่าจะอุดหนุนจะส่งเสริมเรื่องของปัจจัยการผลิตค่ะแล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่ควรจะรับมือกับโลกรวนล่ะคะอาจารย์
จริงๆมีหลายเรื่องนะครับอย่างเรื่องพยากรณ์อากาศให้แม่นยำนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างยิ่งนะครับเพราะจะทำให้ได้ผลผลิตดีไม่เสียหายอย่างที่บอกแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยดูเหมือนจะทำน้อยเกินไปมากๆก็คือการปรับปรุงพันธุ์ครับ
ค่ะ
ในบรรดาข้าวของประเทศต่างประเทศที่ทำกันนะครับเริ่มมีการปรับปรุงพันธุ์ครั้งใหญ่พอรู้แล้วว่าจะอยู่กับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วต้องเป็นข้าวอีกสายพันธุ์อีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
ข้าวสายพันธุ์แต่เดิมรับมือไม่ได้นะครับจึงมีการเรียกได้ว่าใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับเช่นเอายีนข้าวโพดไปใส่ในข้าวแล้วทำให้ข้าวต้นใหม่สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นหรือเอายีนกล้วยไม้นะครับไปใส่ในข้าวแล้วเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำต่างประเทศทำเรื่องนี้กันเยอะนะครับทั้งในตะวันตกแล้วก็ทั้งในเอเชียอย่างเช่นประเทศจีนแต่ในประเทศไทยครับเราลงทุนกับเรื่องนี้น้อยเกินไป
ค่ะ
เราเอาเงินไปช่วยอุดหนุนเกษตรกรไม่น้อยแต่เอาเงินมาปรับปรุงพันธุ์น้อยเกินไปโดยเฉพาะถ้ามาดูนะครับเราจะเห็นว่าเราปรับปรุงพันธุ์ให้ทนน้ำท่วมตัวนี้ทำพอสมควรมีหลายชนิดนะครับผ่านการรับรองแล้ว
อืม
ทนแล้งพอมี แต่ที่ขาดไปเลยก็คือทนร้อนครับ แทบไม่ได้มีการทดลองปรับปรุงพันธุ์ในส่วนนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าโลกกำลังจะร้อนขึ้น แล้วเกษตรกรไทยจะไปได้อย่างไร จะให้เกษตรกรปรับตัวตามปฏิทินหรือปรับตัวตามโอกาสที่ตัวเองทำได้
ค่ะ
น่าจะไม่พอเพียง เพราะฉะนั้นรัฐต้องเร่งปรับปรุงพันธุ์ช่วยเกษตรกรด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเวลาฟังข่าวเนี่ยชาวนามักจะมีคำถามค่ะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะสภาพอากาศมันไม่เหมือนเดิมจะวางแผนเพาะปลูกก็ยากขึ้นค่ะถ้าเช่นนั้นแล้วเรามีข้อมูลขนาดนี้แล้วมันจะนำไปสู่การปรับตัวได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆเกษตรกรพยายามปรับตัวหลายวิธีนะครับอย่างที่บอก แต่ก็มีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน ที่ไม่พร้อมในการปรับตัวด้วยสารพัดสาเหตุครับ บางคนคิดว่าน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวมาแล้วเดี๋ยวก็ไป
อืม
จริงๆจะอยู่กับเรายาวนะครับ
ค่ะ
เกษตรกรบางรายไม่มีเงินทุนไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นความพร้อมปรับตัวก็จะน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐควรจะทำนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้รัฐไทยนะครับเอาเงินไปช่วยเหลืออุดหนุนเกษตรกรจำนำข้าวประกันราคาข้าวอุดหนุนปัจจัยการผลิตต่างๆ ปีละไม่น้อย ควรจะใช้โอกาสนี้เมื่ออุดหนุนเกษตรกรแล้วตั้งเงื่อนไขว่าอุดหนุนไปถ้าจะรับเงินต้องปรับปรุงเรื่องต่างๆด้วย เพื่อให้พร้อมกับการอยู่ได้
ค่ะ
ในยุคโลกรวนและในเวลาเดียวกัน รัฐต้องทำการปรับปรุงพันธุ์ของข้าวให้ทนแล้งทนร้อน ทนน้ำท่วมให้ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่นี้ด้วยครับ
ค่ะถ้าเยียวยาแค่เรื่องราคาแบบนี้มันก็จะเป็นปัญหางบประมาณเรื้อรังนะคะแต่ถ้าไปตั้งหลักแบบนี้ตั้งแต่ต้นทางในการผลิตโอกาสที่เราจะผลิตข้าวดีๆมาสู้กับโลกรวนได้มันยังมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ